ครับสวัสดีครับอันนี้เราเป็นการสัมภาษณ์สดนะครับ
ครับ
ช่วยแนะนำตัวนิดนึงหน่อยนิดนึงนะครับ
ครับ ผมก็ดร.อภินันท์บุษบกครับ เป็นลูกวัดบางนกแขวกครับ
อ๋อ
ครับ ก็วันเดือนนี้เป็นเดือนระลึกถึงผู้ล่วงลับครับ ก็ทุกเสาร์ก็พยายามมาแล้วก็มาช่วยเป็นอาสาในการจุดเทียนให้กับดวงวิญญาณที่ไม่มีใครคิดถึง และก็วิญญาณบรรพบุรุษ ซึ่งก็ได้ร่วมกับคุณเป้นะครับ ในการที่จะส่งเสริม
ครับ
ครับความดีที่เราร่วมสร้างกันได้ทำให้บรรพบุรุษที่อยู่ในสุสานแห่งนี้นอนอยู่ณจุดนี้บางคนไม่คิดถึงนะครับ หรือไม่มีโอกาสนะครับ พวกเราก็ได้มาช่วยกันนะครับ ในการที่จะระลึกถึงอย่างน้อยปีละ1 ครั้งนะครับ
ครับ
ช่วยกันทำความดีตรงนี้ ซึ่งในโซนนี้ก็มีบรรพบุรุษเราค่อนข้างเยอะ นะครับ บางคนก็อาจจะลืมไป บางคนก็อาจจะไม่ได้คิดถึงหรือลืมไปแล้วก็ได้ แต่ว่าทางทีมจิตอาสาเราก็พยายามช่วยกันนะครับ อย่างน้อยปีละครั้งในการมาระลึกถึง ร่วมมิซาแล้วก็จุดเทียนให้ท่านเหล่านี้นะครับในที่เป็นบรรพบุรุษของเราครับ
ครับ ครับขออนุญาตสัมภาษณ์เรื่องครอบครัวหน่อยครับ
ครับ
อันนี้ก็คือจุดเทียนให้คุณ
คุณแม่อนาสุพรรณีบุษบก และคุณพ่อยอแซฟทองสุขบุษบกครับ
อืมคุณพ่อคุณแม่มีลูกเยอะไหมครับเนี่ย
มี 4 คนครับ มี4 คนครับ
ครอบครัวของอาจารย์มี4คน
ครับ
คนโตใครบ้างครับเนี่ย
คุณโตคุณวิทยาบุษบกครับ พี่ชายนะครับแล้วก็
ตอนนี้ก็ยังอยู่กันครบญาติพี่น้องอยู่ครบ
ยังอยู่ครับ ยังอยู่ครบครับ ครับ
อ๋อคนที่สองอะครับ
คนที่2คุณครูเพ็ญศรีครับ ก็ช่วยที่วัดอยู่
ครับ
แล้วก็คนที่3เป็นผม แล้วก็คนที่4ก็เป็นดร.วลัยพรบุษบกครับ
สี่ อืม
ครับ
ปกติบ้าน สบรุษ อาสนวิหารแม่พระบังเกิดเนี่ยคุณแม่สุพรรณีและคุณพ่อทองสุขเนี่ย บ้านอยู่แถวไหนครับเนี่ยของ
อยู่วัดในครับวัดในนะครับเดิมคุณพ่อเป็นคนพุทธ
อยู่วัดในนะครับ
นะครับเป็นคนบรรพุทธเป็นคนพุทธนะครับ
อ๋อ
อยู่ทางวัดประโมทคลองบางขุนนะครับ แล้วก็ได้มาพบกับคุณแม่แต่งงานแล้วก็มาเข้าคริสต์นะครับ ก็ มีหลวงอานะครับ น้องชายคุณพ่อเป็น เจ้าวาดวัดปฐมเจดีย์นะครับ ก็มีคุณพ่อคนเดียวที่มา
อืม
เข้าคริสต์
พี่พี่ชายคุณพ่อก็เป็นพระพรหมเวที
เป็นน้องครับน้องคุณพ่อ
เป็นน้องชายน้องชายแท้ๆของคุณพ่อเป็นพระพรหมเวทีชั้นรองสมเด็จนะครับเป็นเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์
ครับ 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 ครับครับ
จังหวัดนครปฐมนะครับ
ครับ
อ๋อ
ครับ
โหนี่แสดงว่ากิ่งนี้ก็ย้ายทั้งกิ่งเลย
ครับย้ายทั้งกิ่งครับ
อืม อ๋อ
ครับ ก็ โอกาสดีครับเดือนนี้นะครับ เราก็มาระลึกถึงท่านก็คุณพ่อเสียชีวิตไปประมาณ 36 ปี ครับ
36 ปีครับคุณแม่
คุณแม่ก็ประมาณ 5 ปีครับ
อ๋อคุณแม่5 ปี
ลูกๆหลานๆญาติพี่น้องก็พยายาม มาช่วยกันนะครับระลึกถึงคุณแม่ก่อนเสียชีวิตนะครับ คุณแม่ก็เคยกล่าวพวกเราไว้ว่า อย่างน้อยก็มาหาแม่บ้างนะครับ รู้ว่าพวกเรางานเยอะ พวกเรามีงานไปอยู่ตามที่ต่างๆ แต่ว่าก็อย่างน้อยปีละครั้งกลับมาหาแม่บ้างนะครับ ในโอกาสเสกสุสานหรือมีพิธีกรรมต่างๆ
ครับ
ก็มาครับ
ครับระลึกถึงผู้ตายนะครับ
ครับผมครับ
ก็ กราบขอบพระคุณ ท่านอาจารย์นะครับเป็นประธานเกี่ยวกับเรื่องอาสาจิตอาสาจุดเทียนนะครับ
ครับผม ครับ
ท่านอาจารย์ก็อาทิตย์ที่แล้วก็มาช่วยเรา
ครับ
นะเราคาดว่าทุกๆปีนะครับเราก็จะมีโครงการนี้เกิดขึ้น
ครับ
นะครับอาจารย์เป็นประธานนะครับ จิตอาสานะครับคอยดูแลคอยสนับสนุนให้คำปรึกษาที่ดีกราบขอบพระคุณครับ
<laughs> ครับครับ ครับ ครับร่วมด้วยช่วยกันครับ
ครับผม